ที่สูงขึ้น เพื่อจะไปโยงเชือกนะครับ เพื่อจะให้ โยงเชือกได้และสามารถตัดปลายกิ่งออกมาได้ ในส่วนนี้ก็ต้องใช้กำลังนิดนึง นะครับ แต่ก็อากาศร้อนมากในช่วงนี้อากาศ ก่อนฝนจะตกในช่วงเย็นทุกวันนะครับ ช่วงนี้อากาศช่วงกลางวันนี่อากาศร้อนจัด นะครับ ตอนนี้กำลังหาวิธีการที่จะ วางจุดโยงเชือก เพื่อที่จะสามารถขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้เครื่องลงไปก่อนนะครับ เครื่องตัด เครื่องเลื่อย เพื่อจะได้นำตัวเองขึ้นไปในจุดที่สูงขึ้นได้ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะ ทำอะไรยังไงได้บ้าง ต่อมาก็จะเป็น เมื่อเราสามารถที่จะพยุงตัวได้แล้ว เราก็ ขึ้นไปในจุดที่เราสามารถตัดได้แล้ว เราก็โยงเชือกให้เผื่อให้ข้างล่างช่วยกันดึงปลายยอดนะครับ แล้วก็เราก็จะตัด ออกเพื่อจะให้สามารถที่จะเอากิ่งไม้ลงปลายกิ่งลงมาได้ นะครับ ในส่วนนี้ ตอนนี้กำลังทำการตัด ต้นมันมีสองนางนะครับ นางหนึ่งแล้วก็นั่งอยู่ฝั่งหนึ่งก็ตัดอีกนางหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ ตัดลงมานะครับ ลงข้างหนึ่ง ตอนนี้ก็โยงเชือกไปแล้วครับ อย่างที่เห็นอันนี้เห็นไหมครับ สายเชือกสายโยง เราได้ดำเนินการโยงไปแล้ว ก็ได้ดึงแล้วก็ตัดโค่นเพื่อให้ลงมาอีกหนึ่งกิ่งก่อน ตรงส่วนนี้มีความสูงที่ประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะครับ มีความสูงประมาณเกือบยี่สิบเมตร ก็รออยู่นี่ก็รอจังหวะ เราต้องมันก็ถ้าทำผิดพลาดมันก็เกิดสามารถเกิดอันตรายได้ แต่ต้องผ่านการเรียนรู้มา การฝึกปฏิบัติมาในระยะหนึ่งระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถที่จะขึ้นไปตัดและก็สามารถโยงเชือกตัดกิ่งลงมาได้ นะครับ ส่วนนี้ก็กำลังพยายามที่จะตัดกิ่งให้ ตัดส่วนยอดให้ลงมานะครับ อันนี้เราเป็นการบากหน้าเพื่อให้ ลงมาในทิศทางที่เราต้องการได้ นะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ พร้อมที่จะบากข้างหลังเพื่อตัดหลังเพื่อจะให้ต้นไม้ลงมาให้ได้ นะครับ ก็รอดูกันว่าจะลงมาได้แล้วมันเป็นอย่างไร นะครับ ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการตัดนะครับ แต่รอสักแป๊บหนึ่ง นิดเดียวก็สามารถที่จะตัดและเอาลงมาได้นะครับ ในส่วนนี้ อ่า นี่ก็ล้มลงนะครับ ลงแล้วนะครับ โอเค อ่า ก็เรียบร้อยดี ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นอีกยอดหนึ่งนะครับ เราก็เดี๋ยวต้องปรับลงมาอีกยอดหนึ่ง นะครับ สรุปก็ต้องลงทั้งสองยอดนะครับ อย่างที่จะเห็นนี่อ่านี่ครับ ลงมาแล้วก็ ตัวนี้ลงไปแล้วยอดหนึ่ง เราก็จะพยายามทำอีกยอดหนึ่งนี่ก็ต้องบากหน้าเหมือนกันนะครับ บากหน้า